กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบผมอีกครั้งในเกม Core keeper ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาตีบอสโอโมทอสให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมว่ามีเทคนิคในการตียังไง แล้วก็ทำไงในการอัญเชิญเรียกมันออกมานะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีอัญเชิญเรียกมันออกมาก่อนละกันนะครับผมก็ก่อนที่เราจะเรียกบอสโอโมทอสมาได้นะครับเราต้องสแกนหามันก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหน ให้เรามาที่ NPC ตัวนี้นะครับผมจะมีของที่เอาไว้สแกนบอสโอโมทอสอยู่ก็คือตรงนี้นะฮะเครื่องสแกนโอโมทอสนะครับผมให้เราใช้อัญมณีโบราณสิบชิ้นส่วนจักรกลสิบแล้วก็เปลือกหอยทะเลสิบห้านะครับผมถ้าใครไม่รู้ว่าไอ้เปลือกหอยทะเลเนี่ยหาจากไหนนะครับให้ไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ ก็พอเรา craft ที่เครื่องสแกนเสร็จแล้วครับให้เราสแกนหาได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับพอเราไปที่หมายเนี่ยมันจะมีบ่อน้ำเป็นน้ำวนนะให้เรา craft อันนี้ไปครับผมเหยื่อระดับสูงนะครับผมสวมใส่ในมือรองได้เหยื่อชนิดนี้จะประกอบด้วยของกินและของวิเศษหลายชนิดนะครับดึงดูดสัตว์น้ำก็เรียกบอสมาได้นะเราต้อง craft อันนี้มาเพื่อไปสู้กับบอสนะครับผมแล้วก็วัสดุที่ใช้ทำเนี่ยทำจากอะไรบ้างนะใช้เหยื่อสีม่วงเหยื่อรสเผ็ดรสหวานรสสว่างส่องสว่างแท่งอ็อกทาลีนก็อัญมณีโบราณนะฮะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยหาจากไหน โดยเหยื่อสีม่วงนะครับเราจะหาได้จาก NPC ชาวนาตัวนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า NPC ตัวเนี้ยเรียกยังไงก็ไปดูคลิปเก่าของผมได้อีกเช่นเคยนะฮะผมทำคลิปไว้แล้วนะ ก็พอเรามาครับให้เราเอาเงินเนี่ยมามาแลกกับเหยื่อสีม่วงอันนี้นะครับผมพอเราซื้อเหยื่อสีม่วงนี้ไปแล้วนะครับก็จะมาอยู่ในกระเป๋าเราอย่างนี้นะฮะผมซื้อมาแล้วนะฮะ ก็ส่วนพวกเหยื่อสามเหยื่ออันนี้ครับผมเหยื่อส่องสว่างเหยื่อรสเผ็ดเหยื่อรสหวานนะครับผมเราต้องมาเอาที่ตรงนี้เลยฮะ เดินตามผมมาได้เลยนะ ผมได้ทำการคราฟโต๊ะตรงนี้ไว้นะครับผมเราต้องมาที่โต๊ะดีบุกกันก่อนนะครับเพราะว่ามีการอัปเดตโต๊ะใหม่มาก็คือโต๊ะทำงานเหยื่อล่อนะเป็นแบบว่าโต๊ะทำงานเพื่อใช้สร้างเหยื่อตกปลานะครับผม พอเราคราฟโต๊ะมาแล้วเนี่ยผมก็มาวางตรงนี้นะฮะนี่ครับมันจะอยู่ตรงส่วนตรงนี้นะ โต๊ะเหยื่อตกปลาแล้วก็มาคราฟเหยื่อสามอันได้นะครับผมเป็นเหยื่อรสเผ็ดรสหวานแล้วก็ส่องสว่างนะจะใช้พวกเออพริกไทยระเบิดฮาร์ดเบอรี่นะครับแล้วก็ทิวลิปส่องสว่างนะพอเรา craft มาอย่างละสามสิบนะครับเราก็สามารถเตรียมพร้อมได้แล้วนะ อีกอันนึงก็จะเป็นชิ้นส่วนจักรกลนะครับซึ่งเราสามารถซื้อได้ที่ NPC แล้วก็ตีตาม monster ก็จะ drop มานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อเนี่ยไป craft ให้ดูกันนะครับผมว่ามัน craft เหยื่อได้จริงๆหรือเปล่าโอเคฮะ ตอนนี้ผมก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์มาครบแล้วเดี๋ยวเราไป craft กันก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น NPC ของเรานะฮะ เออผมลืมเอาแท่งอ็อกทาลีนมาด้วยนะครับผมเฮ้ยมันไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนจักรกลสิมันใช้อัญอัญมณีโบราณเท่านั้นนะ ผมลืมผมพูดผิดไปก็เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่กันก่อนดีกว่า เออแท่งอ็อกทาลีนแท่งอ็อกทาลีนก็จะอยู่ในกล่องนี้นะครับผมโอเคผมมีเยอะมากไปกันเลย ครับเหยื่อกันหวานหวานหมูหมู ปึ๊บ โอเคฮะ ตรงนี้ผมก็ craft มาแล้วนะครับ ผม craft มาสองอันเลยนะครับผม ส่วนวิธีใช้เหยื่ออันนี้นะครับ ให้เราเอาไปใส่ตรงนี้นะฮะ ตรงช่องมือรองของเรานะ แล้วก็ตรงช่องนี้นะครับ เราไม่ต้องอะไรนะ เราแค่แบบว่าถือเบ็ดในช่องปกติ แล้วก็สามารถตกได้เลยนะครับผม ผมไม่มั่นใจว่าใช้ได้ทุกเบ็ดเลยหรือเปล่า แต่ว่าผมใช้เบ็ด Scarlet เนี่ยก็ตกเรียกบอสมาได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตกเบ็ดให้ดูกันนะครับผมว่ามันตกยังไงเรียกบอสออกมานะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการตีบอสของผมกันนะครับผมผมขออธิบายเกี่ยวกับชุดที่ผมใส่มาก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ ก็อย่างแรกนะครับจะเป็นสร้อยคอสร้อยคอของผู้พิทักษ์โบราณนะครับผมบรรเทา damage จากบอสลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แหวนนะผมใส่เป็นแหวนของมอร์ฟ้านะครับเป็นแหวนของบอสสลามสีฟ้า เพิ่ม damage critical นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แหวนแก้วขาวนะครับที่เลือกใส่แหวนแก้วขาวเนี่ยเพราะว่ามันจะเพิ่มโอกาสหลบหลีกเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เลยฮะเพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันจะปล่อยกระแสลมออกมาซึ่งหลบยากมากนะ แล้วก็ผมก็จะใส่มือรองเนี่ยเป็นเออแมงกะพรุนทองคำซึ่งหาได้จากการตกปลาทั่วไปเลยนะหาจากกล่องสมบัติก็ได้ จะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตทุกครั้งนะครับ หนึ่งจุดเก้า วินาทีนะ มาทางด้านของชุดนะครับ ผมจะใส่เป็นกางเกงของไอวี่เพิ่ม damage critical สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมวกกับชุดเนี่ยผมจะใส่เป็นเสื้อคลุมของนักปราชญ์แล้วก็ hood ของนักปราชญ์ครับที่ใส่เสื้อคลุมของนักปราชญ์และ hood ของนักปราชญ์เนี่ยเพราะว่ามันมีเซตครับถ้าใส่สองอันนี้มันจะเพิ่ม damage ใส่บอส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ stat ของมันเนี่ยจะเพิ่มโอกาสหลบหลีกด้วยนะครับผมซึ่งเพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันแบบปล่อยกระแสลมก็เรียกลูกน้องออกมาเยอะมากทำให้แบบว่าเราควรที่จะเพิ่มโอกาสหลบหลีกมากนะครับผมผมก็เลยใส่เซตนี้มา ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีบอสกันเลยดีกว่าครับผมโดยบอสตัวนี้ครับจะมีวิธีการโจมตีสองรูปแบบนะครับโดยรูปแบบแรกก็คือปล่อยกระแสลมออกมาจากตัวของมันนะครับผมเป็นพายุส่วนวิธีที่สองก็คือมันจะเรียกหนวดของมันนะครับออกมาตามพื้นน้ำนะซึ่งมันจะคอยตีเรานะครับผม ที่การตีนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดเล่นหลายคนเนี่ยแนะนำว่าใช้เรือดีกว่านะครับผมหรือจะเล่นคนเดียวเนี่ยก็เล่นเป็นเรือก็ได้แต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยผมขอแนะนำเป็นการแบบวางพื้นดีกว่าเพราะว่ามันจะเดินทางสะดวกนะครับผมแล้วก็บอสตัวนี้นะครับมันจะผุบโผล่ในน้ำนะ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มตีบอสกันเนี่ยเราต้องเอาเหยื่อเนี่ยใส่ไว้ในมือรองแล้วก็ตกเรียกบอสออกมาก่อนนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยในคลิปเนี่ยผมตีกับเพื่อนสองคนนะครับผมรวมเป็นสามคนผมใช้เรือนะครับผมเนื่องจากว่าวิธีแรกเนี่ยผมใช้วิธีการวางพื้นแล้ว เออตัวบอสเนี่ยมันเรียกหนวดออกมาเยอะเกินไปนะเพราะว่าเราเล่น co-op กันมันมีหลายคนบอสมันก็จะเก่งขึ้นแล้วมันจะมีหนวดเยอะมากทำให้ผมแบบไม่สามารถรอดพ้นจากบอสไปได้นะครับผมเลยเปลี่ยนเป็นวิธีใช้เรือในการโจมตีดีกว่าแล้วก็เน้นว่าจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับผมเพราะว่าบอสตัวนี้มันตีเยอะมากก็เลยต้องแบบคอยยิงสแปมใส่มันเท่านั้นนะก็เดี๋ยวไปดูวิธีที่ผมตีกับเพื่อนกันเลยดีกว่านะครับผมไปครับ
แสบแสบแสบกูแสบ
ไปไหนแล้วอะ
ไปนู่นแล้วเพื่อน
ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
กำลังขับเรือไปครับ
อันตรายต้องต้องรีบตีก่อนที่หนวดมันเยอะเว้ย
กูมันจะตายห่า
ข้างบนหรือเปล่าข้างล่างเหรอ
ไม่ไม่ขวาล่างขวาล่างขวาล่างที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ล่างขวา พื้นมันเยอะเกินอ่ะ
แย่แล้วครับ ที่เดิมครับที่เดิมโอ้ทำไมลมลม
ซ้ายล่างฮะซ้ายล่างฮะ
พายุฮะพายุผมดูพายุ
ไหวไหวเรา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 
เอ้ยตานี้ไหวครับตานี้ไหวแน่ครับ
ผมไล่เคลียร์ปลาหมึกดีกว่าวะ
หลบหลีกหลบหลีก
เออเออเออคนหนึ่งไล่แกปลาหมึกก็ได้
หลบหลีกฉันทำงาน
ผมไล่เคลียร์ปลาหมึกให้ผมไล่เคลียร์ปลาหมึกให้
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ข้างบนข้างบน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 ซ้ายบนซ้ายบนซ้าย
ไอ้เหี้ยโคตรแสบขอขออนุญาตเอาเกาะขึ้นมา
ล่างขวาล่างซ้ายครับล่างซ้าย
ตีฟรีผมตีฟรีผมตีฟรี ตีฟรีลูกหมาป่า
ไปไหนแล้ววะ
เมาคี
ขวาบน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 
ขวาโหโคตรไกล
โดนลูกมันหมดเลย
ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วจะครึ่งหนึ่งแล้วจะครึ่งหนึ่งแล้วจะครึ่งหนึ่งแล้ว
มันอยู่ไหน
เอามันไปใส่แล้ววะ
ล่างซ้ายล่างซ้าย
อีเหี้ยเดี๋ยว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 
โดนแต่ลูกมัน
อีพายุมากอีพายุเยอะมากอีพายุเยอะมาก
โดนโดนโดนครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดผมตีฟรีผมตีฟรีผมตีฟรี
ไปไหนคราวนี้ไปไหน
อีเหี้ยกูตายแล้ว
กลาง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 
ตีฟรีตีฟรีผมตีฟรีผมตีฟรี
กลางเลยกลางเลย
ฟรีจริงตีฟรีจริงหมายถึงลูกมันอะตีกูฟรีจริงไอ้เหี้ย
ช่วยตีช่วยตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีลูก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 
ข้างล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
ไอ้เหี้ย บอกว่าตีลูกแต่ลูกมาเยอะไปว่ะ
อ้าผม
ไล่ไล่เคลียร์ลูกให้ดีกว่าวะทั้งนั้นอะ
ผมแต ก ตัวเรือ
รีบมารีบมาคุณรีบมา
อยู่ยังอยู่ก็ยังอยู่ขวาซ้ายล่างขวาขวาล่างขวาล่างจะตายแล้วขวาจะตายแล้ว
อ้วอ้ว แสบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยอีเหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกินยากินยาไม่พักเลย
กูต้องดิฟหลบยังไงวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหพายุพายุมาไม่พักเลยลูก
เฮ้ยจะตายจะตาย จะตายจะตายของจริงจะตายของจริงจะตายของจริงกูตาย
โอ้ ผมมองอะไรไม่เห็นเลยฮะเห็นแต่พายุ
กูมีเรือกูมีเรือกูมีเรืออันนึงกูมีเรืออันนึงเล่นเลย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 กูมีเรือกูมีเรือกูมีเรือ
ไอแบมเอาเรือเปล่า
ไม่เอากูยังมีอยู่กูยังไม่ตายกูยังไม่เคยตาย
อ่ากูตายอีกแล้ว
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เองแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ
เพื่อนกูไอไอแบมมีพื้นปะเอ้ย
ไม่มี
มันจะตายแล้วมันจะตายมันตาย
ไอแบมจะ ไอแบมไอแบมต่อไปเรื่อยๆเย
มันตาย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 ้
ตายแล้วเย้
ไอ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 
ไม่เห็น
ไอซิว
ไม่เอาเรือออกมารับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมารับเดี๋ยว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 คุณเรียนไปรับครับเดี๋ยวคุณเรียนไปรับครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับผม
ไม่ได้ ไม่ได้ภาพตอนตาย
ผมเก็บ
ในที่สุดนะครับผมก็สามารถปราบบอสโอโมรอสได้อย่างยากลำบากนะครับผมซึ่งไม่ได้มีภาพตอนตายเก็บมาด้วยนะครับเพราะว่าผมตายอยู่เห็นแค่การระเบิดไกลๆนะ ตัวสลับของ drop ที่ได้จากการปราบบอสโอโมรอสนะครับก็จะมีดังนี้เลยฮะ โดยมันจะมีพลังวิญญาณให้เราก่อนนะครับผมเหมือนของอาซิออสเลยโดยวิญญาณของโอโมรอสเนี่ยครับมันจะสามารถโจมตีระยะไกลเนี่ยมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกพายุทอร์นาโดออกมาได้นะครับผมผมมองว่ามันด้อยกว่าอาซิออสเยอะอยู่นะครับเพราะว่าของอาซิออสเนี่ยมันตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่เป็นตีระยะประชิด damage ก็พอๆกันเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของ drop ในกล่องกันดีกว่านะครับก็จะมีส่วนมากจะเป็นแร่อ็อกทาลีนแล้วก็เป็นชุดเกราะครับเป็นชุดเกราะของบอสโอโมรอสตัวนี้นะซึ่งถ้าเกิด drop ดีๆเนี่ยสามารถ drop ได้ทั้งหมวกทั้งชุดกางเกงกันนะครับผมอันนี้ผม drop แค่หมวกมานะจะเป็นหมวกปลาหมึกนะครับผมแล้วก็ stat นี่ก็เยอะพอสมควรนะแล้วก็จะมีแหวนของบอสนะครับผมเป็นแหวนที่เพิ่ม damage ใส่บอสได้นะครับผมก็เอาไว้ใช้ตีบอสกันได้ดีเลยฮะ ที่เหลือก็จะเป็นแร่อ็อกทาลีนแล้วก็ตาหมึกกล้วยยักษ์ของมีค่าต่างๆนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับในส่วนของกล่องก็จะเป็นกล่องเดียวกับอาซิออสเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับวิธีปราบบอสโอโมรอสนะครับผมแห่งท้องทะเลนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไม่ถึง สองพัน subscribe เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายจ้า